สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องอลิมิทิต เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ แม่น้องชมพู่พูดแล้วหลังหมอปลาเลิกยุ่งคดีน้องชมพู่ ยังคงเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับคดีน้องชมพู่ ซึ่งหมอปลาได้มีการระบุว่า จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ วันที่หลายอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา สิ่งที่เคยรู้ก็เหมือนไม่เคยรู้ สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เริ่มมาเรียนรู้ สิบแปด ข้อจากใจหมอปลาถึงคนดังที่เปลี่ยนไป และหลังจากที่หมอปลาประกาศขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ แม่สาวิตรีได้เปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า เรื่องหมอปลาแม่ไม่ขอออกความคิดเห็น ตอนเขามาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่ ถ้าเขาจะไป ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่เหมือนกัน คนที่มีสิทธิ์ที่สุดก็คือแม่ และคนเดียวที่แม่ฝากความหวังก็คือตำรวจ ส่วนฝั่งน้าแต่นั้นก็ได้ออกมาขยี้ทันควัน ส่งสารถึงใคร ดังแล้วอย่าเหลิง ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังเหลิงอยู่ ในลาภยศสักการะ ดังได้ก็ดับได้ อย่าหลงตัวเอง ซึ่งกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่เว้นแต่ละวัน ที่เกี่ยวข้องกับลุงพล นับตั้งแต่ความขัดแย้ง กับอุปริยะ จนมาถึงการประกาศเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ของหมอปลา ที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงพฤติกรรมดังกล่าว ว่าลืมตัวเห่อเพื่อนใหม่ สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา เฟซบุ๊กส่วนตัวของณเต ได้มีการแชร์คลิปไลฟ์สดความยาวประมาณ สาม นาที ของตัวเองในช่อง ฟาร์มหนูพุก วี ไอ พี ระบุหัวข้อว่า ดังได้ มึงก็ดับได้ อย่าหลงตัวเอง โดยได้พูดเป็นคติสอนใจ สัจธรรมชีวิต ถ้าดังแล้วอย่าเหลิง แล้วที่สำคัญนะครับ พยายามรักษาน้ำใจกันด้วยนะครับ ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังเหลิง อยู่ในลาภยศสักการะนะครับ อย่างที่ผมพูดไป เมื่อมั่งมีมากมาย มิตรหมายหมอง เมื่อมัวหมอง มิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดม้วยแม้นหมูหมาไม่มามอง นะแต่กล่าวตอนหนึ่งในไลฟ์สด ส่วนทางฝั่งเฟซบุ๊กของแม่น้องชมพู่นั้น ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีการบอกว่า แกล้งสั่งของมาให้เก็บปลายทาง ยายไม่รู้ก็จ่ายให้ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ทำไมไม่มีเบอร์โทรผู้รับ ทำไมไม่โทรหาผู้รับก่อนส่ง และเก็บเงิน มีมาบ่อยๆก็ไม่ไหวนะคะ แล้วก็มีรูปภาพของกล่องพัสดุ หลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า แล้วมันคืออะไรคะคุณแม่ ข้างในเป็นอะไรคะ เขาส่งมาเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวจะลองหาเพจคนขายให้ค่ะ แม่น้องชมพู่ก็เลยบอกว่า ไม่ได้สั่งค่ะ ซึ่งหลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้จับเอาประเด็นนี้มาพูดถึง โดยมีการโพสต์ลงในกลุ่ม บอกว่า ไหนๆเมื่อคืนส่องพี่กระรอก เพราะมีข่าวหมอปลา ก็เลยส่องแม่สายอีกหน่อย คนนี้ฉลาดอีกคน ไม่รีบทับถมคนอื่น ให้ดิสเครดิตตัวเอง ให้ดูไม่ดี หรือไม่เขาก็ยังรักกันกับพี่สาว อย่างข่าวลือ ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นนะ เมื่อคืนลองเยี่ยมเยียน เพจดังได้มีการเขียนโพสต์ ร่ำลากกกอกไว้แบบละเอียด แบบลุงมาอ่านคงเลือดตกใน มาพูดถึงแม่สาดีกว่า โพสต์ล่าสุดบ่นว่า มีคนแกล้ง ส่งของมาแบบเก็บเงินปลายทาง สี่ร้อยสี่สิบ บาท ถ่ายวิดีโอตอนแกะ บอกว่าเบอร์คนส่งโทรไม่รับ ก่อนแกะบอกว่าเหมือนสบู่ พอแกะมาเป็นสบู่จริงๆ แต่เหมือนมีแพ็กเกจอีกชั้น เป็นชื่อผู้รับ เป็นคนในหมู่บ้าน แล้วมาส่งแม่อีกที รีบพูดเลยนะว่า คุ้นชื่อกันไหม คุ้นๆนะ ยี่ห้อสบู่ และแม่บอกว่า แม่ไม่เคยสั่ง บอกเลย แม่สั่งไม่เป็น ทำไมบ้านนี้ชอบพูดว่าไม่เป็นไม่เป็นทั้งที่เป็นทุกอย่างไลฟ์โพสต์ส่งพัสดุ inbox เขียนก่อนฟ้องทนาย mobile banking ก็มี พ่อก็อ่านหนังสือไม่เป็น แม่ก็สั่งออนไลน์ไม่เป็น โอ้ยนอว่าสั้น คนแถวนั้นมันร้าย ย้อนคำทำนายอาจารย์ชัญญาเปิดไพ่ทำนายชีวิตลุงพล เผยมีเด็กและวิญญาณตาม อาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส เปิดไพ่ทำนายชีวิตลุงพล มีเกณฑ์เฉลิมฉลองจากชื่อเสียงและความสำเร็จ แต่ลึกๆยังว้าวุ่นใจ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สามกันยายนอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส จากรายการสายมูกูรูเช็คดวง ได้รับเกียรติเปิดไพ่ดูดวงให้กับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา โดยเริ่มจากการดูโหเฮง อาจารย์ชัญญาบอกว่า ลุงพลมีหน้าผากสี่เหลี่ยม เป็นคนเฉลียวฉลาด คิ้วเข้ม เป็นคนอารมณ์เข้มข้นรุนแรง เส้นขนบริเวณแก้ม เป็นคนที่เจริญหน้าที่ในการงานและอายุ จากนั้นลุงพลถามอาจารย์ชัญญา ถึงเรื่องอนาคตข้างหน้า ว่าจะเจออะไรบ้างพร้อมหยิบไพ่ โดยอาจารย์ชัญญาทำนายสรุปได้ว่า ช่วงนี้มีเกณฑ์เฉลิมฉลอง จากชื่อเสียงและความสำเร็จ มีความสุข แต่ลึกๆในใจยังว้าวุ่น วุ่นวายสับสน จากไพ่กาน้ำร้อนที่หยิบได้การควบคุม control บางอย่างยังคารังคสังไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวา เอกสารสัญญาคดีความยังมี เป็นคนสันโดษ ชอบทำอะไรแบบปีกวิเวก มีเกณฑ์พลิกผันกับตาลปัตร หรือคิดจะบวชอาจจะไม่ได้บวช หรือคิดจะไม่บวช อาจจะต้องบวช มีเกณฑ์ให้ทำบุญทำกุศล มีการแบ่งชิ้นเค้ก หรือจัดสรรปันส่วนบางอย่าง มีผู้ใหญ่คอยดูคอยมอง มีเด็กและวิญญาณตาม ขณะที่ไพ่มือล็อกกุญแจ มีความหมายว่า ยังคงมีความวุ่นวายสับสน ส่วนทางฝั่งของหมอลักษณ์ก็ได้มีการได้ออกมาทำนายถึงดวงของลุงพล ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หากเราย้อนไป หมอลักษณ์เคยทำนายถึงกับเงียบนานกลางรายการ ทักแรงดวงลุงพล หลังพระราหูย้ายครั้งใหญ่ หมอลักษณ์บอกว่า ลุงพลเกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นราศีของลุงพล ราหูเข้าสู่เรือนสุภะ ที่เป็นดาวมัวหมอง จะมีเรื่องให้ไม่สบายใจ จากนี้ไปยาวๆไม่สามารถหยุดสภาวะ ที่เกิดจากสภาพที่ไม่คุ้นในความเป็นตัวเอง